รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และเมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ปผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าจุฬาเฮิร์บ
เฮ้อเสียดายที่เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย จะให้ต่อยมวยแล้ว
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้ด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นจะตายช่างมัน จะไม่ยอมแพ้ ต้องทุกข์ต้องทนทุกสิ่ง ชีวิตมันคือความจริงใช่ฝัน รอจนวันนั้นเป็นของเรา
สบายใจได้ครับป๋าชาวบ้านเนี่ยเทไปฝั่งลูกสาวครูเทียนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับป๋า
งั้นเดี๋ยวเองไปบอกไอ้โบนะ ให้มันหาทางเปลี่ยนคู่ชกให้ได้
เตะให้แรงดิเตะให้แรงเหมือนพ่อเนี่ย
เท่าไหร่ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
ได้วันไหนเนี่ย
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมเอาให้นะโอเคโอเค
สองใบสองใบนะสองคน
เครดิตนะ
เครดิตนะได้วันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะเฮียด้วยปะสองคนเลยเหมือนกันนะ เร็ว คนเห็นเยอะ อาทิตย์หน้านะ
ครับ
เฮ้ยแกเขาเปลี่ยนคู่ชกกับขิงแล้วนะแกรู้หรือยังเนี่ย
ดูได้ไงไปเอาข่าวจากไหนยะ
โอ้ยเขาลือกันให้ทั่วคนใหม่อ่ะเก่งกว่าเดิมอีกนะแก
หนึ่ง สอง สามเนี่ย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 เอาเตะรวดเดียวเลยเอาให้เร็วกว่านี้ปั้งปั้งปั้งเลยเอา ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่าดีมากดีมากดีมาก
น้ำหมานน้ำหมานน้ำหมาน
อะไรเซเว่นโอ้โหเสียงดังวัวควายตื่นหมดว่าไง
คือเมื่อเช้าว่ะหนูบอกกับแม่ว่าหนูจะไปซ้อมมวยนะสิ
อ่ะแล้วไงอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ดันเสียหนูก็ต้องเดินมา
แล้วมีอะไรอ่ะ
ยังมีต่อนะนะแล้วหนูไปตลาดนะรู้สึกคันหวยก็ไม่รู้ก็เลยว่าจะไปสระผมที่ร้านเจแววอ่ะไม่มีลูกค้าด้วย
โอ้โธ่เรื่องแค่นี้ ข้าจำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอวะ
โอ้ยอย่าเพิ่งขัดดีนะหมานยังไม่ทันได้เข้าเรื่องเลย
ฮะ นี่พี่ยังไม่เข้าเรื่องเหรอพี่เชอร์เบต
อยากเล่าอะไรก็เล่ามาฉันจะได้ซ้อมต่อ
คืออย่างนี้นะฉันได้ยินเขาเมาส์กันมาที่ร้านว่าป่าทรงก็จะเปลี่ยนคู่ชกเอาคนที่เก่งกว่าคนเดิมมาชกกับแกสินางขิง
เอา แบบนี้น้องขิงก็แย่กันพอดีสิ ป๋านะป๋าทำไมถึงทำกับแฟนผมแบบนี้ได้เนี่ย
ใครแฟนนาย
ป่าขา
อ้าวสายไหม
ใหม่ซื้อแว่นบริหารสายตามาให้อ่ะดูสิจะได้มองหนังสือชัดๆไงเห็นป่าชอบบ่นว่ามองไม่เห็นอ่ะ
เหรอแว่นนะบริหารสายตาเหรอ
จ้ะ
จะดีเหรอ
ป่าลองใส่ดูก่อนหน่อยนะช่วยถอดอืม
ลองดิ บริหารยังไง
ป่าก็ลองมองชัดไหมจ๊ะ ป่าลองดูป่าลองดู
โอ้โหชัดเจ๋วเลย
อืม
โอ้ดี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  อืม ใช้ได้เจ๋วเลยโอ้ย เห็นถึงเส้นจี้เลย
ป่าให้มองตัวหนังสือ
ดีดีโอ้ยไม่ต้องไกลมากเมื่อก่อนไกลขนาดนี้เลย โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ตรงแค่นี้ก็เห็นแล้วดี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 
ใหม่อ่ะรักป่ามากนะแล้วก็ดูแลป่าดีไหมจ๊ะ
โอ้ยขอบใจมาก เจ้าแหวว
แล้วป่าจะเปลี่ยนคู่ชกทำไม
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ
ก็ ไหมแทงข้างน้องขิงไว้นะสิ
เฮ้ย แล้วแล้วไอออสมันรับแทงด้วยเหรอ หืม
เราจะกล้าไม่รับแทงเหรอ
เฮ้ย นี่สายไหมเล่นมวยเขาด้วยเหรอเนี่ย
หืมก็เล่นเอาสังคมมาป๋าเดี๋ยวคุยกับพวกลานเจแววไม่รู้เรื่อง
โอ้ งั้นถ้าเล่นเอาสังคมแล้วก็ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะนะนะ
หืมสังคมได้แต่ก็ เงินก็ต้องได้ด้วยไหมป๋าเฮ้ยป๋ายังไงจะมาขัดลาภกันทำไมเนี่ย
หืม ป๋าเนี่ยแล้วตัวขัดลาภ สายไหมลืมไปแล้วเหรอว่าป๋าเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์ ใครจะแพ้ใครจะชนะ ป๋าก็ได้เงินอยู่แล้ว แล้วเงินของป๋าเนี่ยนะ มันก็เป็นเงินของสายไหมอยู่แล้ว
ก็จริงอะเนาะ
จริงอะด
เงินป๋าก็คืนที่ไม่เสียมานะ
ิ
ป้า
อุ้ย
กฤษณเดชอะไรเหรอ ฮะ
ป้าใส่แว่นอะไรของป้าเนี่ย
อ้าวเขาเรียกแว่นวิเศษ
แว่นบริหารสายตาค่ะ
อืม โอ้ยจำเลย
แล้วป้าเปลี่ยนคู่ชกทำไมอ่ะ
เฮ้ย
นี่ป้าทำแบบนี้
คนแล้วเหรอ
ป้า ป้าอยากให้น้องขิงแพ้ใช่ไหมป้าทำแบบนี้ ป้าป้าตั้งใจฟังผมให้ดีนะ ตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้อยากชกเลยนะป้าเขาไม่ได้อยากชก แล้วป้าเนี่ยเป็นคนไปบังคับให้เขาชกให้มาชกให้ป้า แล้วยังไงป้าเขาก็ยอมมาชกให้ป้าสุดท้ายป้ากลับไปแกล้งให้เขาแพ้เนี่ยนะ ทำไม ไม่ป้าเป็นคนแบบเนี้ย
โอ้ใช่
ผมไม่เข้าใจทำไมป้าเป็นคนแบบเนี้ย
กฤษณเดช แกลืมไปแล้วเหรือว่า ป๋าเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์ และป๋าก็ยังเปิดโต๊ะรับพนันมวยด้วย ถ้าขืนปล่อยให้ลูกครูเทียนมันนอนมาแล้วก็ ป๋าก็เจ๊งสิวะ โธ่
ป้า ผมฟังป้าจนเบื่อแล้วนะ ป้ารู้ตัวไหม ป้าแต่พูดเรื่องธุรกิจคำป้าก็ธุรกิจสองคำป้าก็ธุรกิจป้า ป้ามีหัวใจบ้างไหมอะป้าหัวใจอะป้า ป้าผมไม่รู้แหละครั้งนี้นะป้าครั้งนี้ผมจะไม่ยอมให้ป้าทำหน้าเกลียดแบบนี้น้องขิงเด็ดขาด
เฮ้ยกฤษณเดช ป้าก็ไม่ได้ทำหน้าเกลียดอะไรนี่หว่า
ไม่น่าเกลียดอะป้า
แค่ป้าไปบอกให้ไอ้โบ้มันเปลี่ยนคู่ชก เอาคู่ชกอ่อนๆมา ไม่เชื่อไปดูในคลิปที่มันชกเลย ที่มันชนะสามสี่ไฟต์นั่นน่ะ ก็เพราะว่าคู่ชกมันอ่อน ลูกครูเทียนเขาชกทั้งที มันต้องให้สมศักดิ์ศรีเขาหน่อย โอ้
ป้า ที่ที่ป้าพูดมานี่ป้าพูดจริงเหรอป้า
ก็จริงอะดิ
ป้าที่ ที่แท้เนี่ย ป้าก็ทำเพื่อน้องขิงนี่เอง
ใช่
ป้าทำเพื่อน้องขิงเหรอเนี่ย
อ่า
ป้าผมขอโทษจริงนะป้าที่ผม มองป้าผิดมาตลอดเนี่ยผมรักป้าจริงนะป้า ผมรักป้ามากๆเลยป้าขอบคุณนะป้า ผมรักป้าที่สุดเลยป้าขอบคุณมากนะป้า
เออ
ป๋า
ดีจริงๆแจ๋วแหวว
ดีมากเลยไหนไหมดูก่อน
ป้า
กฤษณเดชอะไรอีก
ป้า คืออย่างนี้ป้า ผมอะมีเรื่องอยากจะมาขอร้องป้าอีกเรื่องเดียว
ขออะไรอีก
คืออย่างนี้ป้า ป้าพอรู้ใช่ไหมว่าน้องขิงกับเพื่อนๆเนี่ยเขาเป็นแดนเซอร์กัน
แดนเซอร์
แดนเซอร์ ทีนี้นะผมอะเลยอยากจะให้พวกเขากับเพื่อนๆเนี่ย มาเต้นเปิดตัวหน้าเวทีเอาให้งานนี่นะมันอลังการงานช้างจังหวัดสุรินทร์ไปเลยป้า
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ป้า
อลังการเลยเหรอ
อลังการสุดๆ
แล้วแล้วค่าอลังการเนี่ย ป้าต้องจ่ายเท่าไหร่วะ
ป้าป้าจ่ายเท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอกแต่ถ้าป้าทำแบบนี้นะงานมันจะมีสีสัน ป้าเนี่ยจะได้หน้าได้ตา ชื่อเสียงป้านะจะเป็นที่กล่าวขานโจษจันไปอีกนานแสนนานเลยป้า
คุณเกษดางั้นสายไหมขอไปเต้นด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวสายไหมนะจะเป็นสปอนเซอร์เสื้อผ้าหน้าผมให้แดนเซอร์ทุกคนเลยค่ะ
จริงเหรอสายไหม
จริง
นี่สายไหมเต้นเป็นด้วยเหรอ
เต้นเป็นสิจ๊ะอย่าดูถูกกันนะ
เป็นเหรอ
โอ้โหป้าก็ออกจะเซ็กซี่อ่ะเนาะ <laughs> ป้า
ป้าป้าดูดิสายไหมยังเต้นได้เลยงานนี้นะมันต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนป้าเอางี้ป้าสรุปป้ารับปากแล้วนะป้าป้าตกลงแล้วนะ รับปากเถอะนะป้า
อลังการแน่นอนนะ
อลังการงานช้างสุดๆไปเลยป้า โอ้ป้า ผมรักป้ามากเลยป้า
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ สะอาดทั้งช่องปากเจเดน ทรี อิน วัน ยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ
พ่อรู้เรื่องน้องขิงลูกสาวครูเทียนยังครับ
รู้แล้ว ไอ้โบลูกน้องปัดทรงเนี่ยมาหาคู่ชกถึงที่นี่เลยนะ
ขิงพร้อมแล้วพ่อ
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ